สวัสดีอีดอกวันนี้กูก็จะมา cast เกมนะคะ ไปผู้ชายได้อีดอกวันนี้กูก็จะมา cast เกมอีดอก เล่นตัวอะไรดีอีดอกทอง อีชนี วันนี้ชนีก็จะมาเล่นเกมนะฮะ เอาตัวอะไรดีฮะ วันนี้ฉันก็จะมาเล่น RoV นะฮะ วันนี้ Yes แหวนโคตรเท่เลยฮะ นี้ วายดอกเฮีย skin ตุ๊ดวายดอก โอ้ย skin ตุ๊ดด้วย ยอดเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ทนไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3 วินาที
ไม่ไหวแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว วายดอกฟอเรนวายดอกทองอุ้ยมันจะคิ้วใส่ฉัน วายอีดอกทอง แตกนะคะแตกนะคะลูก อุ้ยมันไม่แตกอะค่ะลูกลูกขา ไม่แตกค่ะมันไม่แตกนะคะ ปังมากแม่ปัง ปังเวอร์เลยแม่ สุดยอดเลยค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ อีชนี ตายแต่อีชนี ตอนนี้เราต้องเอาป้องก่อนนะคะเราต้องเอาป้องก่อนนะคะ ไว้ดอกชายคนนั้นน่ะ ฉันได้ไปแล้วล่ะฉันอีดอก หุ่นเขาแซ่บเวอร์เลยอ่ะ คือฉันชอบอ่ะฉันชอบเขาอ่ะ แม่ชอบมากเลยแม่ถูกใจแม่ถูกใจ ฉันชอบมากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ ฟังไม่ไหวแล้วค่ะ วายดอก ชายคนนั้นน่ะ จับกินหมดแล้วล่ะ อะไรครับอะไรครับไปเชี่ยแตก
You have been defeated.
ฟังไม่ไหวแล้วค่ะอีดอกทอง
เฮ้ยฟาด้วย
เอ้ยใจเย็นลูก ช่วยชูวัง
แล้วพวกฟังโดนเล็กๆ
โอ้ แพ้ไอ้เหี้ยกูแพ้โอ้
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
ตายตายสัตว์ โอ้โหไม่ตาย
ไม่ตายแล้วอะค่ะไม่ตายแล้วอะค่ะ
ความเร็วอย่างเดียว
วันที่ห้าเพื่อน วายดอกผู้ชายคนนั้นน่ะแกโคตรแรดเลยผู้ชายคนนั้นน่ะ ตายตายสัตว์ตายเอ้ย โอ้โห ตายนะอีดอกตายนะ เอ้ย แพ้ฟอร์เรนได้ไงวะเนี่ย
เหี้ยกูแพ้ไอ้เหี้ย
แกล้งโนวา จงแกล้งวิชาชาตรีกระตระโตจะไปจนแบบฉัน เหี้ยฟอร์เรน
Enemy onslaught.
โอ้ย
ตอน
มันน้ำลายน้ำลายบาบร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 า
และก้าวข้ามขีดจำกัด